ธรรมะสวัสดีครับ เพื่อนชาว PHPWind วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนธีม เว็บไซต์ PHPWind 9 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่ เว็บแล้วเข้าไปที่ผู้ดูแลระบบนะครับ ซึ่งการติดตั้งก็โดยระบบที่ทีมเมฆนี้เราก็ติดตั้ง ธีม ซึ่งอันนี้ติดตั้งมาแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งโดยตรงจากในแอดมินนี่นะครับ แต่ผมจะข้ามแนะนำไปนะครับ เพราะว่าทาง PHPWind ได้ อัพ วิดีโอวิธีการติดตั้งธีมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ คือธีมที่ติดตั้ง แล้วนะครับ ธีมแต่ละตัวก็จะมี บางตัวก็จะลงตัวพอดี กับธีมเดิมมาตรฐาน แต่บางตัวนี้จะมีปัญหานะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเลือกดู อันนี้ก็คือเอาแบบลายไม้นะครับ ลายไม้ ก็คลิกปุ๊บ ก็จะมาอยู่ด้านนี้คือเป็น ค่า ที่เราปรับแต่งแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ refresh ลายไม้ ลายไม้ก็โอเคครับ อันนี้จะเข้าลงตัวทุกอย่าง อันนี้ก็ ปุ่มทุกอย่างปรับแต่งแก้ไขหมดแล้วครับ ผม อัพขึ้นไป นะครับ ตรงนี้เป็น Wood PHPWind นะครับ ที่ผมอัพขึ้นไปทับก็จะมี Common นะครับคือปุ่มปรับแต่ง ในส่วนของ Common ในส่วนของ Common คือเราก็จะมีอ่านการ เข้าไปที่ Site Folder นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Wood ลายไม้ ลายไม้ก็มาที่ Image Image นี่ไฟล์ที่เราจะอัพขึ้นไปทับนะครับ ก็คือในส่วนของ core underscore bg png นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มปรับแต่ง หน้าเว็บแก้ไข จากภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อัพส่วนเสริมก็จะมีตัว search png mini นะครับ อันนี้ นะก็ไป forum ก็จะมีตัว bng นะครับ แล้วก็จะมี not underscore follow forum แล้วก็ pop pop underscore rich light ใน forum แล้วก็ส่วน light นี่ก็เหมือนกันครับ light นะครับเป็น like button แล้วก็ not แล้วก็มีส่วนของ image ก็คือ รูปภาพโลโก้นะครับ โลโก้ PNG ส่วนนี้คือโลโก้ PNG อันนี้ นะครับ แล้วก็มีส่วนอันไหนบ้างส่วน อื่นๆก็ สำหรับตัว Wood นะครับ Wood PHPWind ตัวนี้นะครับ Wood PHPWind ตัวนี้แล้วก็ส่วนตัวสีเส้นปะสีน้ำตาล ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับ กูพู เวนลูนะครับตัวนี้เราก็อัพเหมือนกันครับตัวนี้ มีส่วน ตัวที่ ต่างกันก็คือตรงของ MySQL K ในตัวนี้ ตัวนี้คือตัวของฟอรัมที่จะต่างกันนิดหนึ่งตัวนี้ครับไฟล์คนละอันกัน มีเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ส่วนของ พื้นสีเขียวดอกหญ้านะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วผมก็จะ เอา ตัวไฟล์ ที่แก้ไขแล้วเข้าไป คือลบ ตัวนี้แล้วก็อัพขึ้นไปทับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ส่วนนี้ครับก็โอเคได้สี ลายไม้ สีลายไม้ทุกอย่าง ตรงนี้ ส่วนนี้เราต้องปรับ ขนาดลดจากเดิมนะครับจากเดิมนี้ ตรงนี้ปรับขนาดลดจากเดิมเดี๋ยวผมดูขนาดนี้เลยก็ได้ครับ คือขนาด360จาก167นะก็มาเป็น160ตัวนี้160นะครับ160เพราะว่ามันจะไม่เท่ากัน จากอันนั้นเป็น160 167นี่เป็น160นะครับ ตอนนี้3 3 2 3 3 3 4เป็น3 2 4นะครับ ก็ปรับตัวนี้ เพื่อมันเข้ากันปรับตัวนี้แล้วก็ตัวอื่น ตัวเดิมก็จะต่างกันนิดนึง นะครับ ก็โอเคนะครับ เข้ามาทุกอย่าง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ธีมที่อัพขึ้นมาเนี่ย โดยทั่วไปแล้วก็ภาษา มันทีก็อัพได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามาปรับแต่งบางตัวเท่านั้นเอง คือตัวถูกใจ นะครับฟอรัมที่ผมว่าเมื่อกี้ ถูกใจตั้งกระทู้นะครับ คือในโฟลเดอร์ของ Common Forum โฟลเดอร์นี้นะครับ Common นะครับ แล้วจะมี Forum มี Like แล้วก็ Image Logo ตัวนี้นะครับเท่านั้นนะครับส่วนนั้น ยกเว้นตัวธีม สีเขียวนี่แหละครับ EQ เท่านั้นนะครับ เอาละครับตอนนี้ลองดูนะครับปรับแต่งตัวนี้ไปแล้ว ตอนนี้มาดูสีลายปะ สีน้ำตาลเหมือนกันครับมาดู นี่คือปรับแต่งแก้หมดแล้วนะครับตั้งกระทู้ตอบกลับ ดูหน้าแรกนะครับ สีลายปะนี่ก็จะ โอเคครับอันนี้ก็ลงตัวถือว่าใช้ได้ ทีนี้เข้ากัน อันนี้ก็ปรับหมดแล้วนะครับผมอัพ ก็จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ ซึ่งก็จะเป็น กันเหมือนทุกธีมครับ ถูกใจของฉันนะครับมันจะมาอยู่ด้านนี้ครับ ซึ่งก็มีเฉพาะตรงนี้ที่เดียวจุดเดียวที่เห็นจะเพี้ยนแต่ ตอนนี้ ตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหา คำของฉันก็นั่นแล้ว มาดูสเปซก็เข้ากัน ครับตัวนี้ก็โอเค ได้นะครับ มาดูเกร อันนี้เป็นธีมในแบบของ PHPWind ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ โอเคหน้าแรกลองดูนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เข้า นะครับ เข้าไปดูใน กระทู้ ก็ ถูกใจอันนี้ ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับคือต้องอัพเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ เฉพาะส่วนนี้นะครับต้องอัพเข้าไป หน้าอื่นๆหน้าแท็กดูนะครับหน้าแท็กก็จะเป็นเหมือนกันนะครับตรงนี้ ถูกใจครับถูกใจ ถูกใจของฉันก็จะเป็นแบบเดียวกันครับจะมาอยู่ด้านนี้ ก็ปัญหาตรงนี้มีแค่นี้นิดเดียวนะครับนอกนั้นก็โอเคครับ ถูกใจยอดนิยมก็เหมือนกันทุกอย่าง แอปพลิเคชัน Space ก็ โอเค มาดูนะครับอีก ธีมนี้นะครับที่มีปัญหาก็คือธีมนี้นะครับ แล้วก็ยังมีหลายธีมนะครับที่จะมีลักษณะเดียวกัน คือมีปัญหาตรง Top List นะครับ ตัวนี้ผมแปลหมดแล้วนะครับแต่ว่า ส่วน Top นี้ตัวนี้ยังแก้ไม่ได้ครับ มันจะมาแบบนี้ Top List ตรงนี้แก้ไม่ได้ครับส่วนอื่นนั่น แก้หมดแล้วนะครับแปลเรียบร้อยหมดครับ เข้าไปในฟอรัมเข้าไปใน หมวดกระทู้แต่ละอันก็ แปลภาษาไทยเกือบเหลือบางตัวนะครับที่หลงมานอกนั้นก็คือ 99% นะครับก็คิดว่าแปลหมดแล้วนะครับ มีปัญหาอยู่ด้านหน้านี่ครับยังแก้ไม่ได้ ก็ยังมีอีกธีมหนึ่งที่ผม เป็นธีมโทนสีดำ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะนั้นธีมที่ ใช้ได้ตัวนี้ก็จะมีเนี่ย ธีมที่เป็น default next win กับอันนี้ ก็คล้ายๆกันนะครับ อันเดียวกันแล้วก็ ธีมอันนี้ ลายไม้ ที่ไมซูเกตัวนี้ ให้ได้เพราะนั้นก็ ลายไม้แล้วกันนะครับผมตั้งลายไม้กลับไปเป็นมาตรฐาน ก็วิธีการเปลี่ยนธีมก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ปรับแต่ง ครับก็เข้าไปเลือกดูนะครับใน คลาวจะมี ธีมต่างๆแล้วเราก็ติดตั้ง นะครับ ธรรมะสวัสดีครับวันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับ